สวัสดีทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมากินแอปเปิล แอปเปิลยักษ์ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง เกือบเท่าหัวเลย
นี่ท่านไม่โกรธนางชลาทั้งที่รู้ว่ามันไปม่านรูดเนี่ยนะ
หวานกรอบอร่อยมาก
นี่ไอเสียได้ส่งคลิปจากกล้องวงจร
นี่ ผ่ามาแล้ว เราจะมากินกันนะ อร่อย
ก่อนที่ฉันจะมาเป็นเมียท่าน อยู่เฝ้าบ้านผีบ้านผีเรือนอยู่แบบนี้
กรอบ หวาน
ฉันเคยเป็นนักยิงปืนมาก่อน ฉันจำปืนไม่ผิดหรอก
อืม
คุณถามไปทำไมคุณอะไร
บักแอปเปิลยักษ์
ผมก็ถามไปอย่างนั้นน่ะ เผื่อวันหนึ่ง เราอาจได้ใช้ประโยชน์จาก
หน่วยละ ลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อือหือ
โล่งออกไปทีนะงาดีนะที่ท่านเชื่อว่าแกโดนวางยา
แอปเปิลยักษ์
ใครซะอีกล่ะก็อีเสียเวรนั่นไงจะมีใครชั่วกว่ามันเนี่ยมันคงหวังว่าจะให้ท่านน่ะไล่ชลาออกจากบ้าน
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
เสียใจคิดผิด
ไปซื้อมาจาก กูเมมาร์เก็ต
จริงๆอ่ะคุณน่าจะรับปืนจากท่านมานะคะท่านให้ปืนคุณนะเพราะว่าท่านเป็นห่วงไอ้เสียมันออกมาจากคุกแล้วนะคุณแล้ว
ลูกเกือบเท่าหน้าเลย สิ
คุณคิดดูขณะไอ้เสียมันจัดฉากให้คุณกับคุณตุลานะไปอยู่ในม่านรูดอ่ะมันยังทำอะไรคุณไม่ได้เลยแล้วหลังจากนี้มันจะไม่วิ่งไปหาบ้านเหรอคะ
เห็นปะไม่เห็นเลย อร่อยไปแล้ว
เออฉันว่าอย่าพูดถึงชลาเธอไปขอ
บ๊ายบาย